สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft สู้กับบอสใน arena ในตอนจบกันต่อนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะเจอกับบอสตัวอะไรนั้น ถ้าอย่างนั้นเราไปสู้กันเลยจ้า
เฮ้ยอ้อมดูดิใครแอบมองแล้วด้วย
เฮ้ยเอามองไม่เห็นแล้วหรอก เขายืนหลับอยู่ <laughs> มาพี่เคน ตอนนี้ก็เป็นตอนจบแล้วนะที่พวกเราจะต้องไปสู้กับบอสตัวใหม่ตัวต่อไปอีก2ตัวด้วยกันเนาะ
มาช้อปปิ้งกันดีกว่า
เอาละค่ะ ก็กะว่าจะมาซื้อ lapis นะคะ ไปลองวัดดวง enchant ดูเนาะ
โอ้โหเริ่มมาก็จะ enchant แล้วเหรอเนี่ย
ก็มันมีเวลเหลือไง
เมื่อเช้าอ้อมเปิดกาชาไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอดวงวันนี้
<laughs> ยังใช้แต้มบุญไม่หมด โอเค เราจะลองสุ่ม random นะคะเฮ้ยได้ทองมาก็โอเคนะ เกาะสะท้อน ยังดีกว่าไม่มีเลยเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้นะคะ เราจะไปเจอบอสแบบไหนนะคะ เอาล่ะ เรา enchant แค่เสื้อกับกางเกงก็พอเนาะ
ไม่แน่นะอ้อมเราอาจจะเจอบอสหน้าตาดีเหมือนพี่เคนก็ได้นะ
เฮ้ยแต่มันดุนะ พร้อมยังพร้อมยังโห
โอ้โหอโรฮารา
ลุงมาแล้ว
ฟุ้งฟริ้งเลย <laughs> ขอยื่นมาดิ
ชุดกับปากก็ enchant ได้นะขอบอก
ไปพร้อมจะลุยมานานแล้วยาฮู
โอ้มาอีกแล้วเจ้าพวกทหาร
มาแล้ว <laughs> ไม่ให้เวลาให้สู้ไม่เสียงเลยเนี่ย
เราจะ warm เครื่องกันก่อนเนาะเอ้ย
โอ้โหเดี๋ยว
โยนยากับระเบิดมาเหรอ
บอมเครื่องอะไรอ้อมยักษ์มายักษ์เห็นว่า
เฮ้ยยักษ์อัศวิน โอ
ไม่ตัวใหญ่จุ้ง
้ นั่นคืออัศวินยักษ์หรือเปล่าอ่ะหูตาแดงเลยอ่ะ
เฮ้ยนึกว่าเดอะฮักโอ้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 แย่แล้วอ้อมช่วยพี่เคนด้วย
โอ้ย เอ้ยมีแรดด้วย
โอ้ยงานงอกแล้วและใส่เกราะ
ใจเย็นๆเอ้ย
นี่นะ นี่นะ
จัดไก่ตัวใหญ่ก่อนเฮ้ยระวังระวัง
โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้ยอ้อมพี่เคนแพ้ตัวโล่อะ
เฮ้ยมันปายาอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราแป๊บนึงขอเวลานอกเฮ้ย
ช่วยเลยครับช่วยเลยครับไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเขาช่วยแป๊บนึง
ฝากที่เหลือด้วยจะตายแล้ว
เฮ้ย เรียบร้อย
โอ้เริ่มมาก็ไม่หล่อเลย
<laughs> อันน่า
<laughs> ทำไมมันต้องมาลุมพี่เคนเนี่ย
ยังมีเวลาให้รออีกเยอะ
เฮ้ยอ้อมเห็นป่าสาวๆเขามาเชียร์พี่เคนเต็มขอบเวทีเลยนะ
อ๋อเขามาสมน้ำหน้าหรือเปล่า
<laughs> อย่างนั้นเหรอ
มันบอกว่าแกตายแน่ แกไม่รอดแน่
โอ้ไม่ช้างมาอ้อมช้าง
ยกต่อไปมาแล้วมันขวิดแล้ว
ช้างตัวเป็นๆเลยเนี่ย
เฮ้ยช้างเราเจอมาแล้วนี่นะ
ดีนะมันไม่ใส่เกราะ
เออมันขี่สิงโตขี่สิงโต
เฮ้ยเดี๋ยวกันมาจากไหนโอ้เดี๋ยวโล่มาหาพี่เคนอีกแล้ว
ไอ้พวกนี้นี่ป่าเถื่อนจริงๆเลยโอ้ยออกไปออกไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุม
ฝากที่เหลือด้วยนะอ้อมพี่เคนกำลังมีเรื่องกับโล่อยู่เนี่ย
มันพยายามจะลุมหน้าดูเลยดูดิ ไอ้ตัวนี้นี่มือหนักนะเนี่ย
ทำไมตัวโล่มันรักพี่เคนจุงนี่แน่
เอ้ย แต่ว่ามันเดินช้าอยู่นะเรายังพอทันนะพี่เคมันเดินช้าไอ้ตัวยักษ์อ่ะ
ฮะสิวๆแน่ขอไปโผล่ๆหน่อยได้ป่ะจัดเต็มจัดเต็มอ่ะ
อย่าลืมเก็บเงินมาด้วยอุ๊ยรอบต่อไปสู้กับบอสตัวใหม่แล้ว
อะไรกันล่ะเนี่ย
เคนว่าจะเป็นบอสตัวไหนอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้อ้อม
เอ้ยเขาเดาอะนะน่าจะเป็นเท่าที่ spoil มาน่าจะเป็นพวกมังกรปะ
ฮะหน้าปกเกมมัน spoil ใช่ไหมแต่เดี๋ยวกันนะอ้อมเขาบอกว่าในเกมนี้มีบอสตั้ง4ตัวนะแต่หน้าปกมีแค่3ตัวเองไงอีกตัวตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆมีไฮดรานี่นะมังกรไฮดรา
โอ้ไม่
ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยกระตังไม่พอพี่เคนเดี๋ยวคงจะต้องยืมพี่เคนแล้วล่ะ
พี่เคนรับป่วยได้ไหม ฮะ อีกแล้วเหรอ
ขอกู้หน่อยดิ
นี่เพิ่งเริ่มเองนะ <laughs> จะกู้อีกแล้วอันเนี้ยไป
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวถ้าไม่พอจะเริ่มกู้ใหม่นะ
สร้างเงินนะโอ้ขอพี่เคนเองช้าบ้างนี่
<laughs> นี่ลองซื้อคาถาดู
มีคาถาด้วยเหรอ
เผื่อมันจะมีประโยชน์กับเรา
ไหนดูดีโอ้ยฟุ้งฟริงฟุ้งฟริงเฮ้ยรู้สึกว่าคาถาอ้อมมันทำให้ศัตรูกระเด็นได้ด้วยนะ
นี่ไงฟริง <laughs> ฮะอย่างนี้ต้องลอง
อุ้ยแจ่มเลยแจ่มเลย
เดี๋ยวเขามานะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปสร้างความมั่นคงให้กับเกาะของเราเพิ่มเติมก่อนเราจะลองสุ่ม enchant ดูดีปะแป๊บนึงนะชูเวบโอ้ยอุ้ยไม่อยากได้อันเนี้ยแต่ดูรองเท้าเนี่ย
ความมั่นคงหรือความเกลือกันแน่
ความเกลือดิเฮ้ยแต่ว่ารองเท้าใช้ได้อยู่นะ
หาจริงดิอุ้ยน่าอิจฉาจุง
แต่ว่าเกาะมันเกือบแตกแล้วล่ะไม่เป็นไรเราสู้รอบนี้กันก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาลืมซื้อโล่โอเคได้โล่มาแล้ว
โอ้โหขั้นต้องใช้โล่เลยอ่ะนี่
พร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมบวก
อุ้ยจัดเต็มจัดเต็มมา
<laughs> ได้ยังพี่เคนพร้อมยัง
ตื่นเต้นจุงเลยจะตัวอะไรนะไฮด้าป่ะนะ
เราพร้อมสำหรับยกต่อไปกันแล้วพร้อมบวกยัง
มาบอสก็บอสเถอะ <laughs> เจอพี่เคนหน่อย
เผื่อว่าโล่มันจะมีประโยชน์นะ
ลุยเลยพร้อมมาแล้ว
ไปแล้วโอ้
อะไรอ่ะ
มิโนทรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันฟันคนตายเลยเห็นป่ะอ้อมเดียว
โอ้โห โหดชะมัดเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แทงไว้อ้อมแทงไว้เอาโล่บังไว้
<laughs> เขาแทงไว้พี่เคนตุยหลังอ่ะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว
อย่าลืมกินยานะ
กินแล้วกินแล้วมานะตุยนะเฮ้ยนี่นะนี่นะเฮ้ยเฮ้ยมันเบ่งกล้ามเหรอ
เอ้ย เอารัวๆเลย โอ้ มันพ่นควันนะควันออกจมูกโมโหโมโห
เฮ้ยอ้อม แล้วมันรั่ว รั่วรั่วมากเลยเดี๋ยว
โอ้ย
ไหวไหมเนี่ย
อุ้ยมันฟันรัวๆเลยอ่ะ
วิ่งอ้อมวิ่งวิ่งเดี๋ยวตาย
เอ้ยอุ้ยเฮ้ยมันพักแล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
เอ้ย ผานตักพื้นผานตักพื้นนี่นะตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ้ยระวังระวัง
โอ้โหมันเบ่งกล้ามอีกแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้ยอุ้ย โอ้ มันฟันรัวมากเลยอ่ะ
อุ้ยหายไปครึ่งหลอดนะอ้อม
เอ้ย เขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้ว
โอ้ตาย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  game over แน่เลยอ้อมงานงอกแล้ว
<laughs> หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เอ้ยกินยาก่อนอ๋อ
อย่าตายนะอ้อมออกนอกเกมเลยนะ
ดีเนี่ยอุตส่าห์ซื้อยามาจังหวะนี้พี่เคนเตรียมตุยหลังอ่ะ
เอามา เดี๋ยวก่อน ยาพี่เคนก็กินหมดทุกอย่างนะเนี่ยไหวไหมเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่แหละนี่แน่มาจัดให้เฮ้ยเดี๋ยว
รอจังหวะรอจังหวะ
เอาตรงไหนดีอะเอานะนี่
ระวังนะระวังนะ
นี่ ปรับพื้นแล้วอ้อมลุยลุย
ครึ่งหลอดแล้ว
โอ้เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวนะมันวิ่งเร็วมากเลยเอ้ยดูมันฟันพี่เคนดิ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโอ้จะตายแล้ว
<laughs> เอ้ยรอตุยหลัง
เหลืออยู่3 ขีดเองอ้อม
เอ้ยมันใกล้จะล้มแล้ว
เราก็จะล้มแล้ว
วัวจะล้มแล้วเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้ย
เดี๋ยวชาร์จเลือดแป๊บนึงโอ้ยโกยละครับโกยละครับ
โอ้ย โอ้ยมันฟันไม่เลี้ยงเลยอ่ะ
อย่าพามาทางนี้
โอ้ยคาถาไม่ค่อยได้ผลเลยอ่ะ
โอ้ไม่มาใช้กับบอสไม่ได้มั้งเนี่ย
เอ้ยพี่เคนมันติดแล้วเร็วเข้าฟันเลย
เอาเลยอ้อมมันติดแล้วบวกแล้วนี่นะนี่ไง
เอาเลย
มาแล้ว
ไหวเปล่า
ติดแล้วติดแล้วมาแล้วน้อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบวก
เฮ้ย นี่นะนี่นะฮ่าเรียบร้อย
เดี๋ยวเขาช่วย เอ้ยเซแล้วเซแล้ว
ไงเงอ
หน้าทิมแล้วหน้าทิมแล้วหน้าทิมแล้วอุ้ย
ยาฮู
ไอ้ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันเนาะ
บอกแล้วแค่นี้สิวๆไม่ได้โม้เนี่ย
สิวหัวช้างอะดิ
นึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้
โอเค เรามาสู่รอบต่อไปเนาะ รอบนี้ก็จะแบบว่ามีพวกทหารเยอะขึ้นนะคะ คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นนะ
โอ้ย มันเยอะมากไปไหมเนี่ยเนี่ยเมดูซ่าก็มา โอ้ยระเบิดก็มา
เฮ้ย แต่เรามียาฆ่าได้รัวๆ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยอมแล้วครับยอมแล้วครับไอตัวใหญ่มันเยอะเกินไปไหมเนี่ย
อันน่าเราตีแรงอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่นะนี่ last shot last shot
เขาบอกว่าตายเรียบนะ <laughs>
ฮะขอบคุณนะแทงด้วยพี่เคนนะเกือบแล้วเมื่อกี้
ทำไมเขาถึงให้เราสู้กับพวกลูกสมุนเยอะจังเลยอ่ะ
น่าดิ
พวกกิกกี้อ่ะให้สู้อยู่ตั้งนานน่ะ <laughs> เออน่าดีถ้าจะสู้กับบอสรัวๆไปเลยเนาะ
เขาเป็นคนโหดใช่ปะ อยากได้บอสสัก10 ตัวนะ ไม่เอามาแบบ10 ตัวเลยทีเดียวอะ
<laughs> เราให้ตังค์เยอะๆเนาะไอ้ fighting
<laughs> มาแล้วตัวใหญ่มาอีกแล้ว
ไอ้เจ้าอัศวินยักษ์เยอะจุง
เป็นไงบ้างคาถาใช้ดีป่ะ
เมื่อกี้เหมือนกับว่าคาถามันทำให้แบบว่า slow ขึ้นปะ
โอ้สุดยอด
เฮ้ยแต่ว่าไม่อยากใช้บ่อยอ่ะมันก็แค่ slow ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามันเจ๋งเลยพี่เคนไปซื้อบ้างโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เคไม่น่าจะทันใช้อ่ะ
เยอะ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 อีกแล้วเยอะอีกแล้ว
เฮ้ยเราต้องซื้อ strength มาดิจะได้ฆ่าเร็วๆ
อ๋อมันมีบึ้มบึ้มด้วยเดี๋ยวก่อน
มีคนปาระเบิดด้วยเหรอ
ใช่ดิอุ้ยเมื่อกี้ฆ่าไปเกือบตายแน่
อ๋อ มีคนคอยวางระเบิดเราด้วย
เฮ้ย
ระวังนะมันมีกับดักที่พื้นด้วยตอนนี้มีกับดักที่พื้นด้วยนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ มาเลยเว็บต่อไป
เว็บต่อไปใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ดูซิต่อไปตัวอะไรอ่ะอ๋อยังลูกน้องอยู่นะ
อันนี้จะจบแบบนี้แหละจบลงแบบนี้ไปเลย
มาเลยพร้อมจะไฟมานานแล้ว
ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะพร้อมมันกำลังเรียกลูกน้องเลย <laughs> เต็มเลย
เฮ้ยมันมีหมีกิสลี่มาด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยทำไมเขาให้เราฆ่าน้องหมีด้วยล่ะ
มันจะฆ่าพี่เคนแล้วอ้อม
<laughs> ระวังโดนหมีกัด
มันตามพี่เคนมาแล้วนี่แน่นี่แน่
โอ้ย ทั้งมาทั้งจระเข้ทั้งช้างเลยอ่ะ
ช้างมันเตรียมจะขวิดพี่เคนอยู่เนี่ย
เอ้ยฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดฆ่าพ่อมดก่อน
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ต้องฆ่านักเวทก่อนเกือบตายเกือบตายแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้ตกใจหมดเลยอ่ะมันมาซะเต็มจอพี่เคนเลยเนี่ย
เฮ้ยยังไม่หมดหรอ
ยังมีเหรอ
เดี๋ยวเขาไปช่วยหู
นี่นะนี่นะนี่เลย
เพียบเลยโอเค
โอ้ยมันแอบอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะจัดการเมดูซ่าก่อน
โอ้ย
ทำไมเมดูซ่าถึงใช้ยิงเราเนี่ย
ดีแล้วถ้ามันสาบเราเป็นหินได้ก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะ โหดกว่าบอสอีกนะเนี่ย
<laughs> มันน่าจะเป็นบอสเนาะแล้วมาสับเราเป็นหินได้เลยประมาณเนี้ย
ไม่ดีมั้ง
อ๋อเผื่อลองสู้ได้ไงโอเคเดี๋ยวไปเว็บต่อไปกันเลยดีปะ
ไปตัวอะไรกันนะเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอลุ้นกันมาแล้วพี่เคนเตรียมตัว
โอ้โหชัดเลย
เอ้า รอบต่อไปสู้กับบอสเหรอ
โอ้แม่บอสตัวสุดท้ายของเรา
บอสตัวสุดท้ายของเราในตอนนี้จะเป็นอะไรต้องมาลุ้นกัน
โอ้ทางนั้นต้องจัดเต็มเลยนะอ้อมมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันซื้ออะไรดี
เขาซื้อชุดเกราะเพิ่มก่อนเนาะมันจะแตกแล้วล่ะ
พี่เคนซื้อแอปเปิลทองด้วย
โอเคซื้อให้หมดน่าจะพอละตอนสุดท้ายนี่นะเพราะฉะนั้นต้อง enchant เพิ่มกะว่าจะมาซื้อยาเพิ่มเนี่ยเอ้ยพี่เคนเดี๋ยวขอกู้เลยนะ
ฮะไอ้เหรอ
<laughs> เอ้ยกระตังไม่พอ
โอเคโอเคเดี๋ยวให้หมดตัวเลยมันมีอยู่2กองเนี่ยเอาไป
เอามาหน่อยแล้วนี่คือการไถ
โอ้ไม่นี่มันปล้นกันชัดๆเลย
<laughs>
ดอกก็ไม่ให้เนี่ยเขาที่แล้วอ่ะ
นี่คือการไถเงิน <laughs> เฮ้ยก็พี่เคไม่จำเป็นต้องซื้อนี่นะ
ซะงั้นน่ะ ชี
ก็เขาเป็นพวกคอยแทงให้นี่นะโอเคเราจะซื้อยาสเตนนะคะแล้วก็แอปเปิล enchant เนาะโอเคได้มาแล้วเพื่อความอุ่นใจค่ะ
อ้อมจัดหนักๆนะอ้อมแบบโหดๆนะเอาแบบบอสไม่เห็นหน้าเราวิ่งกรี๊ดแต๋วแตกวิ่งกลับบ้านเลยนะ
มันไม่อย่างนั้นนะดิโอเคเราจะลอง
เราใช่ไหมวิ่งกลับบ้าน
enchant รองเท้าดูเนาะฟึบเฮ้ยได้ไม่ของไม่เจ๋งเลยอะไม่เป็นไรเราพร้อมบวกอยู่แล้วก็ enchant ไว้ยังดีกว่าไม่มี enchant เนาะ
เราบอกแล้วอ้อมใช้แต้มบุญวันนี้หมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรนะตอนสุดท้ายแล้วโอเคพี่เคนเขาพร้อมแล้ว
โอ้โหรุงรุงมาอีกแล้ว
รุงทั้งตัว
มาลุยดูสิตัวอะไร
มา
โอ้โห
รอบสุดท้ายแล้วไฮด้า
ไฮด้า
โอ้
สามหัวด้วยอ้อม
มังกรไฮด้ามันพ่นพิษได้ระวังนะ
ดูมันกระทืบด้วย
โอ้ มันกระทืบพื้นด้วยเฮ้ย
แย่แล้วแย่แล้วกินยากินยา
เดี๋ยวกินยาก่อนกินยาก่อนมันพ่นพิษมันพ่นพิษระวังด้วยนะ
เฮ้ยแต่มันพ่นพิษแต่เราไม่ติดพิษนะแต่มันเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยมันเจ็บนะเลือดลดนะ
ดูดีแล้วถ้ามันติดพิษก็ไม่ต้องเล่นนะเนี่ย
เฮ้ยมันกระทืบใหญ่เลยอะ
โอ้ยซุบๆเลยอ้อมซุบๆเลยอ้าวหัวขาด
เอาหัวหลุด
โอ้ยเดี๋ยวพิษทะลักออกมาแล้ว
หัวขาด เอาจริงดิเฮ้ย
หัวขาดเลยอ้อม18 บวก
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
น่ากลัว อ้อมมันไปทำร้ายน้องไฮด้าดูดิหัวขาดเลย
อ๋อเราต้องตัดหัวมันพี่เคน
โอ้แม่เลยต้องสองหัวเนี่ย
เอาเขาให้เราตัดหัวอีก2หัวเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เคยได้ยินเปล่าสามหัวดีกว่าหัวเดียว
ช่วยกันลุมเดี๋ยวก่อนมันทะเลาะกันแล้วมั้งเนี่ย
มาเลยซวบเข้าไปซวบเข้าไปนี่นะ
โอ้ยเจ้ามังกรไฮดราเหลือแค่2 หัวเองนะ
เฮ้ยเอามาคาถาทุบทำไมเนี่ยใช้อีผิดอันแล้ว
อยากลองดู
เฮ้ยก็ว่าทำไมเลือดไม่ลด
เฮ้ยคาถาไม่ได้ผลน่ะเดี๋ยวระวังตัวพี่เคนไปรีเลือดก่อนก็ได้
มาได้อยู่นะสบายนะซิวๆ
ระวังระวังมันพ่นพิษอีกแล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่นะ สองหัวแล้วอ้อมขาดสองหัวแล้วเหลือหัวสุดท้าย
หัวร้อนแล้ว
ใหญ่ชโย
แกเหลือหัวเดียวกระเทียมรีบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งโอ้เจ็บเจ็บ
โอ้ระวังระวังระวัง เดี๋ยวพี่เคนพักเลือดแป๊บ
โอ้ มันโกรธใหญ่เลยมันเดินตามอ่ะเฮ้ยมันเดินดัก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 
โอ้ยมันน่ารักอ้อมไม่ทำร้ายมันทำไมเนี่ย
ขาสั้นจังเลย
ดูดิน้องมันดุกดิกดุกดิกน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยมันกระทืบแรงนะระวังระวัง
เฮ้ยแค่นี้ทึกๆนะ
เฮ้ยฟันเข้าไปฟันเข้าไปแล้วเลือดมันจะหมดแล้ว
กระซวกกระซวกกระซวกเฮ้ยนี่นะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ตุยก้นตุยก้น
จะตายแล้ว
นี่ข้างหลังข้างหลังเย้
เอาหัวหลุดหมดเลย
โอ้โหด้วนเลยอ้อม ไม่เหลือสักหัวเลยเนี่ย
กลายเป็นเด็ดไอ้ด้วนไปแล้ว
โอ้น่าสงสารจุง
เย้แล้วตอนนี้เราก็สามารถปราบบอสทั้งหมด4ตัวด้วยกันแล้ว
เยชโย
เราจะเป็นอิสรภาพแล้วพี่เคนคิดว่าคิงเขาจะปล่อยตัวเราไปกลับบ้านปะ
ไม่รู้เหมือนกันดิหรือเขาจะให้เราสู้กันอย่างอื่นอีกนะเนี่ย
เราไปเจรจากับเขาก่อนไหม
ไปสวัสดีครับกลับมาแล้วตอนนี้เราฆ่าบอสได้ทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับ
มาแล้วท่านคิงตอนนี้เราฆ่าบอสไปได้ทั้งหมด4ตัวแล้วนะ
โอ้โห
ปล่อยพวกเรากลับบ้านไปแล้วใช่ปะ
ดูดิคนนี้เขายังกินไม่องุ่นไม่เลิกเลยอ้ำ มันจะหมดพวงไหมเนี่ย
หันมองซ้ายมองขวามันก็แอบกินองุ่นด้วยนะ
เอาละถ้าอย่างนั้นนะข้าจะยกโทษให้พวกเจ้าก็ได้แล้ววันหลังอ่ะกินข้าวของร้านข้าแล้วอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยล่ะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ
เอ้ยเดี๋ยว เราไปชักดาบตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs>
ก็โอเคค่ะเราก็สู้กับบอสใน arena ในตอนจบไปแค่นี้ก่อนนะถ้าใครชอบสู้กับบอสแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย